กลับกรุงเทพกัน
มาพี่กลับกับพี่ กลับกับพี่คนเดียวมา
<laughs> ไม่ โอ้ยมีหมอกด้วย
สวยจังเลย
นี่เห็นกล้องไม่ได้เลย
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน คิดถึงไม่ไหวจังเลย
กลัว ช่วยด้วยช่วยด้วย ผีอำ เชฟใหญ่ของเรา มือขวาผัดเฟรนช์ฟรายมือซ้ายต้มอะไรอะต้มยำต้มแซ่บโอ้โหธรรมดาที่ ไม่ กูหิวข้าว สั่ง ตัดภาพ
ไม่มีแล้วหมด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 แล้ว หมดแล้ว
ปีไหนคะ
2024
ปี2023
24ค่ะ
23
เอา23
โอ้ยได้24ด้วยได้2 ปีได้ติดกัน2 ปี
วันนี้เราก็จะไปทริปเขาใหญ่2 วัน 1 คืนกัน จะเป็นการ vlog เรื่อยเปื่อยนะ คือ plan แบบ plan หลวมๆเอาไว้ แต่ว่าจะไปได้จริงไหมฝนจะตกไหม อันนี้คือ เดี๋ยวไปรอดูอีกทีหนึ่ง ว่า จะไปที่ไหนกันบ้าง มีเด็กไปด้วยหนึ่งคน
เอาไปเลยนะ
<laughs>
ไม่คืนนะโอเคปะ โอเคไม่คืนนะ
ผู้ร่วมเดินทางอีกหนึ่งคนนะคะ ไปไหนมา
ไปหาอะไรกินหิว
ไหนได้อะไรมา
ไก่ปิ้ง
เดี๋ยว เราไปเจอเพื่อนที่ร้านอาหารแถวเขาใหญ่อีกคันหนึ่ง เพราะว่าเราแยกคันกันมาสองคนนะ เดี๋ยวเดินทางก่อน เราไปซื้อไก่ย่าง เอ้ย ไก่ย่างอะถูกแล้ว
ไก่ย่างถูกแล้ว
แล้วเดี๋ยว เราก็จะไปแวะกินข้าวกันอีก ทริปนี้คิดว่าน่าจะมีแต่กินนะ ไม่น่ามีอะไรเลยนอกจากกิน
มีคนนั่งหลังนี่หว่าคนนั่งหลังกิน
สวยไก่
Okay, let's go.
เป็นร้านที่คนเยอะมาก เป็น feel แบบมาทั้งแบบเป็นแก๊งเพื่อน เป็นครอบครัวมากันแบบหลายคนมากโต
กุ้งกับปูแล้วก็หอยนางรมไม่ได้
กินอะไร
หอยนางรม
กลับด้านด้วย
เอาเหรอ เราจะเอาต้มไหม
ก็เดี๋ยวให้เอขับรถ
เอา
ไม่เอา
อันนี้กินไหมอะ
กินอะไรก็ได้
ผัดเต้าหู้สอง
แล้วก็เล็งมาแล้วนี่ ไม่น่าได้ไปไหนจริง ล่าสุดฝนตกแล้วใส่กางเกงสีขาว สภาพ อังกฤษ น้องพูดตามแล้ว
หลังจากกินข้าวกันอิ่มแล้วก็เดินทางไปที่บ้านพักที่จองไว้กัน
ถึงแล้วจ้า ฝนตกแพลนเปลี่ยนทุกอย่างเข้าบ้านเลย บ้านดีกว่าที่คิดคือดูสงบอะดูเป็น private จองด้วยความแบบเร่งด่วน แล้วอากาศมันเย็นนะ ฝนตก ไม่แน่ใจว่าแต่ตอนนี้กี่องศา จะกลับแล้วเหรอ บ๊ายบาย บ๊ายบาย กลับแล้วเหรอ ป้าถึงแล้วกลับกรุงเทพกัน
มาพี่กลับกับพี่ กลับกับพี่คนเดียวมา
<laughs> ไม่
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วทุกคนว่าฝนมันตก คือฝนมันตกปรอยๆอยู่ตลอดเลย เราเลยเข้าบ้านมาแยกย้ายกันเก็บของพักผ่อนตามอัธยาศัย บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 5 ห้องนอน และแต่ละห้องนอนก็มีห้องน้ำ แล้วก็มีสระว่ายน้ำที่เป็นพูลวิลล่าให้เราได้เล่น
กิวไปเลยกิวนอนตรงนี้
ใช่เนี่ย ให้กิวกับนิวนอนห้องเนี้ย ไปไหน ไปไหนมา
ไปมันเล่นไป
กูว่าแล้ว ไม่มึง กูอ่ะก็เลยไปเหมือนกันเมื่อกี้ แต่กูบอกไอ้ไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้เห็นป้ายตรงนู้น
แล้วก็แบบเฮียมันมีคนอยู่วะกูแบบไอ้เหี้ยกูโดนแบบ
ดูดิวิวสวยอะคือพอฝนตกแล้วอากาศมันเย็นแล้วมีหมอกด้วย เนี่ย มีหมอกด้วยอะอันนี้คือวิวแบบจากชั้นหนึ่งอะห้องนั่งเล่นอะฝนก็คือเริ่มหยุดแล้ว เลยออกมาเดินเล่นริมสระบรรยากาศดีนะ ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา เดี๋ยวไปดูห้องเพิ่ม ว่าจะมีห้องไหน เราได้เป็นห้องนี้นะ ออกมาจากตัวบ้านนิดหนึ่ง มีระเบียงธรรมชาติ คือแบบเป็น feel หมู่บ้าน ไปดูห้องครัวหลังบ้านกันดีกว่า คือบ้านใหญ่เลย ข้างหลังบ้านจะเป็นแบบเหมือนครัวไทย คือในบ้านน่ะมันจะมีเหมือนเคาน์เตอร์ครัวแบบคร่าวๆ แล้วก็มีไมโครเวฟให้ แต่หลังบ้านก็จะเป็น feel นี้ feel ครัวไทยทำอาหารได้แบบจริงจัง จริงจังเลยจริงๆ มีหม้อมีอะไรให้ จริงๆ อยากออกไปคาเฟ่สักหนึ่งกลุ่ม แต่ฝนก็ดูยังไม่หยุดตก เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะถึงบ้านดูพยากรณ์อากาศแล้ว เช็คในมือถือแล้ว ฝนตกถึงพรุ่งนี้เช้าเลยค่ะ ตกแบบประปราย
ไม่ลงสักที
เอาชอบชอบ <laughs> ปะจือปะจือ <laughs> ก็คือเปิดเกมกันแล้วเหรอ เปลี่ยนอะไรวะ ไม่ใช่เปิดเกม เอ้ย ลงว่ะ เอาเหรอ กูไม่รู้กูเล่นไม่เป็นไง อร่อยอ่ะ งงอ่ะ อร่อยเฉย กรุงเทพบางร้านยังไม่อร่อยอย่างนี้เลย
คิดถึงไม่ไหวจังเลยไม่ได้เลย
กลัว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีอำ <laughs> ผีอำกู แต่ถือว่าโชคดีที่มาว่าอากาศไม่ร้อนเพราะฝนมันตก คือถ้าอากาศร้อนอ่ะ ก็น่าจะแดดเปรี้ยงเหมือนกันที่เขาใหญ่ ว้าว โอ้ยมีหมอกด้วย สวยจังเลยอ่ะ เห็นกล้องไม่ได้เลย
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน เห็นกล้องไม่ได้
โกโก้ไปแมคโครกันจ้า
ของเรามัน
เฮ้ยทำไรอ่ะ
มีทำไมอ่ะ
ทำอะไรตรงนี้ ถึงแมคโครแล้ว ตอนนี้คือแก๊งกระจัดกระจายมาก ใครเดินไปทางไหนก็ไม่รู้
แล้วเธอเดินทางไหนอ่ะ
ไม่รู้เดินไปเรื่อยๆ คนเยอะอยู่นะ
ลูกไม่มีเลี้ยงหลาน เลี้ยงหลาน
เห็นกล้องไม่ได้เลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ชอบกล้องเนาะ
ชอบกล้อง
ช่วยด้วย คิวแก้น แวะซื้อกุ้งกันด้วยค่ะ กุ้งเป็น กลับมาถึงบ้านแล้ว อุ้ยมีคนนั่งเล่นอยู่ สนุกไหม
พอเบาๆเบาๆเดี๋ยวแม่จะต้องไปจับอาบน้ำแม่ขี้เกียจ หนาวเอาเลยให้แม่
โอ้โหระวังนมหกใส่จ้ะ
เบาๆเอาเปียกไปหมดแล้ว
เอา
เออ เออ
เปียกหมดแล้ว
เออ
สนุกแหละ อืม
ไม่อดทนมาทั้งวันแหละเพื่อสิ่งนี้
แต่มันหนาวไงเล่นไม่ได้
เอาเต็มหน้า
ไม่สบาย
นั่งอะพอได้แต่ว่าถ้าแบบลงไป
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> แต่อากาศเย็น อะไร เอ้า ไม่เป็นไรหรอก
กูถามว่ามีแก้วไหมสั่งเซเว่นมาได้ปะ
เออลองดูดิ
ลองสั่งเซเว่น นั่งเศร้าๆเหงาๆ เดี๋ยวก็ไปทำอย่างอื่นต่อแล้ว
ไปดีกว่าหิวข้าว
คืออยากจะชิลแต่ก็
ลื่นแน่ เก็บภาพกีฬามัน
ไปกันหมดแล้วอะ ก็คือกลัวกูไม่มีคอนเทนต์แหละแล้วคือรอบๆบ้านไม่มีใครเลยค่ะตอนนี้
ฮะ
คือบ้านอะสวยกว่าที่ดูนะ
ใช่คือ
ดูแบบ ดูอบอุ่นอะ
อืม
อ๋อเขามีกล้องวงจรปิดรอบ
อืม
ๆ แล้วบ้านนะอยู่ซอยแรก รถสองคันเลยเหมือนกันค่ะ เลยไปนู่นเลยค่ะ ความแบบป้ายมองไม่ค่อยเห็น แต่บ้านธรรมชาติมากนะ ฝนลงเม็ดอีกแล้วกูจะ กินข้าวข้างนอกได้ไหมเนี่ย
มันไม่ใช่ฝนฝนลงไม่หรอ
ฝน
อ๋อคุณนึกว่าแบบว่าแบบลมพัดแล้ว พวก หยาดน้ำจาก ต้นไม้
หยาดน้ำหนึ่ง ไม่ใช่น้ำค้าง ฝนค่ะ อุ๊ย อย่าลงไปเลยมึง เพราะว่าถ้าเดินครึ่งเราจะเหนื่อย
ใช่เหนื่อย
มันเป็นเนิน
เหนื่อยแน่นอน
เราจะไม่เดินลง เพราะเราจะเหนื่อย
เราจะไม่เดินขึ้นค่ะ
เออ เราจะไม่เดินขึ้น เพราะเราจะเหนื่อย
เราเหยียบที่
เอ้าแล้วเราเหยียบหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ไม่เหยียบไม่เหยียบ
อ๋อ ไม่เหยียบ ไม่เหยียบขี้หมา
แล้วเพิ่งมาเห็นตอนขากลับ
<laughs> เขามาหาเราแน่เลย
ชัวร์กูว่าชัวร์
มึงอะไปเร่งเขา
เอ้าก็กูจะถ่าย
ถ้าไม่มีเมฆคือพระอาทิตย์ตกตรงนี้เลยนะ มีคนแกล้งกัน
ไม่มีอะไร
วันนี้รับบทคนล้างผักนะครับ คนล้างผักแล้วทำพื้นเปียกหมดกูงงมาก
ต้องให้อภัยคนที่ไม่เคยนะคะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยล้างผัก
อ๋อ อันนี้เชฟใหญ่ของเรานะฮะ
อันนี้เอาไปล้างนะ อย่า
เชฟใหญ่ของเรา มือขวาผัดเฟรนช์ฟรายมือซ้ายต้มอะไรอะต้มยำต้มแซ่บ โอ้โหธรรมดาที่ไหนอะ
อย่าทำ
อ้าวเอากุ้งมาหรือเปล่า เอากุ้งลงมายัง <laughs> กุ้งหาย
ไปล้าง
ล้างนี่ไหม กิ้วมาล้างนี่
เพราะว่าล้างมา
อันนี้จะเป็นฝั่งครัวหน้าบ้านนะคะ เตาใหญ่มาก โอ้โห ไฟแช็ก
ไฟแช็ก
ตอนแรกยังหนาวอยู่ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
ตอนแรกมึงก็หนาวอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่หนาว
เมื่อตอนแรกที่ล้างจานค่ะ
อ๋อ ไม่หนาวแล้ว ไม่เมื่อกี้พอกูไปล้างจานเสร็จแล้วกูมาก่อไฟต่อกูเลยเนาะ
<laughs>
มาเล่นดิ
ไม่เล่น
นั่นแหละมึงบอกว่ามึงจะเล่นกับกูไง
พี่อยากพี่เหมือนลงมาปะล่ะ
ไหนมึงบอกมึงจะเล่นกับกูไง
ไม่
พี่ก็แค่สาดน้ำใส่แค่นี้ก็จบแล้ว
กูหิวข้าว
ไหม ไหนมึงบอกมึงจะเล่นกับกูไง
กูก็บอกเฉยๆ
แย่มาก
อย่า
มาเล่นด้วยกันเถอะ
ฝนก็ตก น่ากลัวมึงอ่ะ มึงอ่ะน่ากลัว น่ากลัว ไหนดูเชฟดิ เชฟมุมนี้นะครับ
เชฟกระทะรั่ว ก่อไฟโดย
ต่อไปเลยดี
ต่อไปโดยน้องดรีมนะคะ
ให้ทำเพื่อถ่ายรูปแต่ว่า ซูมไปที่คนนั้นค่ะซูมไปที่คนนั้นค่ะ
ก็คือคนถ่ายรูปก็คือไปนู่นแล้ว
แลนกล้องไปที่คนนั้นค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องคนนั้นค่ะ พี่ปุ๊ก bye bye ดิ อ๋อมีสองปุ๊กด้วย bye bye กล้อง bye bye กล้อง เอ
เออ คนนั้นแหละเออ
อยังไม่รู้ตัวอีกว่าทำอะไร
เฮ้ยแม่ครัวนั่งหนีบอะไรเล่นเนี่ย
เหงา
เหงาเลย <laughs> ยืนอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะ
อะไรไม่คุยกับคนเปียกตัวเปียกเหรอฮะ
อุ้ยเหมือนปอดเลยอ่ะ ก็คือควันขโมงมาก คือถ้าข้างบ้านมีคนอยู่ตอนนี้เขาหิวแล้วนะ เขาอยากร่วมวงแล้วนะ ควันไปข้างบ้านหมดเลย นี่นะครับ คอหมูหมักสูตรคุณพี่แมนนะครับ เชฟพี่แมน
อะไรนะ เชฟแมน
เชฟแมน จากครัวบ้านน้องนินิวนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันขนาดเท่าไหร่คือใช้ใจ
อืม
อุ้ยน่ากรี๊ดสุดๆไปเลย
จะบอกว่าลืมถ่ายตอนกินข้าว เพราะหิวมาก รีบทำแล้วรีบกินเลย
ยังเหลือนะเศษๆอ่ะ
ก็คือเสร็จแล้ว จะดูก็ดูน่าเกลียด
สักกันห้ามมีสายตาที่ทำให้รู้สึกห้ามโพสต์ข้อความที่ทำให้ใจของฉันเต้นตึกตึก
ฟุกมึงทำอะไรเนี่ย
The Bluetooth device is ready to pair.
เอากลัวกลัว อาบน้ำมาแล้ว ตอนนี้กำลังนั่งร้องคาราโอเกะกัน
ขอบคุณที่ผ่านเข้ามา
Morning เช้าอีกวันค่ะ เมื่อคืนก็คือไม่ได้ถ่ายต่อเลยเพราะว่า ร้องเกะ แหกปากจนเจ็บคอไปหมด วันนี้ตื่นเช้าวันที่2กำลังแต่งหน้า <coughs> เจ็บคอมากตื่นมาคือ เสียงแบบแหบ ระหว่างแต่งหน้าก็ดูน้องเข็มจีราไปด้วย แต่งตัวเสร็จแล้ว อันนี้เราจะมา กินข้าวเช้า ที่พี่แมนทำไว้ให้ ก็คือข้าวต้มนั่นเอง นี่ข้าวต้ม ต้องอุ่นก่อน เปิดเตา
เปิดไง
เอา เชิญจ้ะ
อืม อร่อยไหม
อร่อย
รู้ใจไหม
เก่งมาก เตรียมตัวจะออกไปกันต่อแล้ว เดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองทีม คือทีมเราอ่ะจะไป สวนสัตว์
มีคนอยากไปสวนสัตว์
ใช่ มีคนอยากจะไปสวนสัตว์
เธอถ่ายดิ
เดี๋ยวดูชุดคนจะไปสวนสัตว์นะ อุ๊ย อะไรอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ <laughs> เดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วไปเจอกันตอนไปสวนสัตว์จ้ะ เอ้ย
ไอปลอม ไอแบบในแฮชชื่อปลอมให้ดูก่อนเลย
โอ้ยสดชื่นมาก
แฮชชื่อ
โอ้โห ยาคูสดชื่นมาก เอาสั่ง ตัดภาพ ปะค่ะ เดินเข้ามาในสวนสัตว์แล้วสวนสัตว์ชื่ออะไรนะ สวนสัตว์ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ว่าของสงกรานต์อะ
โบอะไรนะ
โบนันซ่า Exotic Park
เขานี่กิวเขาบอกว่างดส่งเสียงรบกวนสัตว์ มันไปส่งเสียงอะไรเยอะแยะ
ส่งตรงไหน
ส่งแถวนี้แหละ เดี๋ยวไปละ
อ่ะพร้อมยังสาวๆใครเริ่มก่อน เราไม่ชอบ ใช่ชูขึ้นไป
อิ่มแล้วเปล่า
อ่ะมาใกล้ๆตรงนี้ก็ได้เออ
เดินไปหาถึงที่เลยอะ
อิ่ม เอามาแล้วมาแล้ว
สมองมันเหรอคะ มันคืออะไร
มันเป็นแก้ม
อ๋อเอาทำไมแก้มอยู่ตรงนี้อะ
แก้ม
เป็นแก้มมันเวลาที่เขากินเหยื่อนะครับ เนื้อตรงนี้มันจะขยาย
อ๋อแล้วขยาย
อ๋อ
แหละ มองกล้องไม่ต้องมองเขาเลย
หนักหนักหนัก เขาดมกลิ่นไหมอ่ะ
ดมจากการแลบลิ้นนะครับ ถ้าอยากให้เขาอยู่นิ่งๆก็ชูสูงๆนะครับจับข้อนี้เลยครับ
อ๋อเขาจะไปหาครูตลอด
จะร้องไห้ไหมเนี่ย กิว
ไปละ ไปหากิวละ ดูดิ
กิวซื้ออาหารไงเออ
เห็นว่าซื้อเดินไปเลยอ่ะ
กิว มีคนมารอแล้ว
พอเห็นว่าซื้อ <laughs> เดินเลย ถึงแล้วเรา move กันมาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยที่เขาใหญ่ต่อ ตอนแรกเกือบเลี้ยวซอยผิดแล้วต้องดูดีๆนะ คือซอยมันแบบแอบไม่เห็นอะ นี่พอเห็นรถมา
เอาซะหน่อย
พอเห็นรถมาก็แอบมอง
หน่อย
มีอาหารช้างขายก็คือตัวข้าวโพด แล้วก็จะมีน้องพนักงานนะคะพาไป ตามไปเลย
เธอเดินสิ
แนะนำตัวน้องๆช้างหน่อยนะคะ อันนี้ชื่อสีดอเด่นชัยค่ะ อายุ 52 ปี ถ้าสังเกตตาค่ะ เขาจะไม่มีลูกตาค่ะ ก็ตาบอดข้างหนึ่งค่ะ ถ้าคนนี้สามารถให้อาหาร กับมือได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นแม่โคคนนู้นก็ต้องโยนให้ค่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม กินเปล่า
ทีละคนไหมจะได้ถ่ายรูปหรือไง
กินโอเคกินกินกิน
เดี๋ยวให้น้องให้ก่อน
ให้ทีละคนนะ
อืม
เขาจะไม่ค่อยเห็นค่ะ ต้องให้เขาแบบนี้นะต้องอยู่ตรงกลาง ใกล้ๆ
ว้าว เคยเห็นไหม
อ๋อเขามองไม่เห็นค่ะ ป๊าเอาไปเลย
อืม
แค่สองอัน
ไป
กัดด้วย บนสูงบนสูงบนสูง
เอาเลย อุ้ยฟัน โอ้โหกิว โอ้โหความแม่นเป็นศูนย์
เอามาบนสูงบนสูง
โอ้ย
ขอโทษนะไม่เป็นไรค่ะโยนให้ก็ได้ค่ะโยนให้กับพื้น
อ่ะบนสูงใช่ อ่ะอะไรได้เลยค่ะ โอ้โหติดงาด้วยนะ
เอาเลย
ฮึบ
น้องบอกเดี๋ยวปลาคืนบ้าง
ให้ธรรมดาให้ธรรมดา เอาโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคค่ะ
น่ารักจังเลย
มาครับเลยครับไม่มีแล้วหมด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 แล้ว หมดแล้ว หมดแล้วครับ
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
อุ้ยบ๊ายบายด้วย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปหาน้ำกินคาเฟ่นิดนึงเพราะว่าตั้งแต่ตื่นมายังไม่ได้กิน น้ำมันหวานเลย ร้อน รู้สึกปากแห้ง นี่น้องเดินแล้ว มาแวะคาเฟ่ EL คือ ก่อนหน้านี้เคยเห็นว่าเขาฮิตมากันแต่เราเพิ่งได้มา เหมือนคนเยอะมากอะเมื่อก่อน ได้มาแล้วนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นมัทฉะลาเต้พรีเมียม เปลี่ยนเป็นนมโอ๊ตส่วนอันนี้จะเป็นชานมไต้หวัน ไข่มุก อะไรสักอย่าง เพชรสักอย่าง แล้วก็คอฟเฟิลช็อกโกแลต แล้วก็จะเป็นครัวซองไข่แดง เอ้ย ครัวซองไข่เค็มนั่นเอง ไปกินกันเถอะ ครัวซองไข่เค็มกรอบมาก
กรอบมาก กรอบจนแตกอ่ะ
อันนี้คอฟเฟิลช็อกโกแลตเป็นไง
หมูไส้ดี
อร่อยเนาะ มีไส้ไข่เค็มอยู่ข้างใน เออ เอาดิ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
ดีเลยกิวมากินเป็นเพื่อนพี่เหมยไม่ชอบกินไข่เค็ม พี่เลยไม่ค่อยสั่ง แต่พี่ไม่ค่อยชอบกินช็อกโกแลต และนี่ไม่กินผลไม้
แต่อันนี้ชอบมาก ตอนนี้แวะกันอยู่ที่จุดชมวิวกมที่ 30 ที่มันเป็นมรดกโลกด้วย คือปกติเราไม่เคยได้ลงมาตรงนี้ เวลาผ่านน่ะก็คือจะขับรถผ่านไปเลย ข้ามเขาไปเลย แต่ว่ารอบนี้ก็คือแวะซะหน่อย ให้น้องๆได้ถ่ายรูปกัน
ทำปากจูอ่ะทำปากจูไปพี่เหมยทำ ปากจู
bye bye กล้องอีกรอบนึง bye bye กล้องอีกรอบนึง
ทำไมเพิ่งมาตรงเนี้ยแหละ
bye bye
จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บ
โอ้โห
จุ๊บจุ๊บยังไงอะ
สดชื่นจริง
นี่มันนักแสดงชัด
เอ้ยกิว
อุ้ย
มีหลักฐานนะจะกินเด็กอะ มาแวะอ่างเก็บน้ำ สายสอนค่ะ ทำไมหัวกิวยุ่งขนาดนั้นนะ
ใช้งานมาหลายศึก
มีแดดออกนิดนึง แต่ว่าคนเยอะมาก โชคดีที่อากาศเย็นไม่งั้นก็คือแดดร้อนมาก
ชอบ
ตอนนี้คือยมแล้ว เราแวะกินข้าวก่อนจะแยกย้ายใกล้จะกลับกรุงเทพกันแล้ว ชื่อร้านว่า ครั
ครัวกำปั่น
วกำปัด
ได้มิชลินด้วย
กำปั้น
ได้มิชลินด้วย
ปี 2023
สี่ดาว
ปีแป๊บนึงนะ
ที่ร้านกำปั่นนะคะ เป็นร้านที่ได้มิชลินสตาร์กี่ดาวคะ
ไม่รู้ไม่มีบอก
กี่ดาว ปีไหนคะ
2024
ปี2023
24เหรอ
23
เอา23
โอ้ยได้24ด้วยได้2 ปีได้ติดกัน2 ปี มี23 มี 24
23 กับ 24
โอเค ตามนี้นะคะ
แล้วมันน่าจะอร่อย
เออโอเค ถ่ายไม่ทันอีกแล้ว ความหิวอ่ะ
คนหิวมาก
ก็คือทุกคนหิว ถ่ายไม่ทันเลย